เลิกละลดปลดหนี้ด้วยสำนึกดี
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บทที่ 2 เป็นหนี้อย่างไรให้ปลอดทุกข์ การเป็นนักพัฒนาชุมชนที่ดีนั้น นอกเหนือจากต้องเข้าใจบริบทในพื้นที่พัฒนาแล้ว สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ความรู้และความเข้าใจในเรื่องที่เราจะลงไปพัฒนา ในตอนที่หนึ่งนี้ทุกท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินและการเป็นหนี้ หนี้เป็นความสัมพันธ์ทางกฎหมายระหว่างบุคคลตั้งแต่สองฝ่ายขึ้นไป ฝ่ายหนึ่งเรียกว่าเจ้าหนี้ มีสิทธิ์บังคับให้อีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าลูกหนี้ทำหรือไม่กระทำใด ๆ เพื่อประโยชน์ของฝ่ายเจ้าหนี้ หนี้สามารถเกิดขึ้นได้จากการทำสัญญา หรือการกระทำที่กฎหมายกำหนด กรณีที่เป็นหนี้ทางการเงิน หนี้นี้มักจะเรียกว่าหนี้สิน หนี้ดี คือหนี้ที่สามารถสร้างรายได้หรือประโยชน์ให้กับลูกหนี้ในอนาคตได้ เช่น หนี้จากการกู้เงินลงทุนในธุรกิจ หนี้จากการกู้เงินซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือหนี้จากการกู้เงินเพื่อศึกษาต่อ หนี้ดีจะมีดอกเบี้ยต่ำและมีโอกาสที่จะก่อให้เกิดผลตอบแทนที่มากกว่าค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายหนี้ หนี้ไม่ดี หมายถึงหนี้ที่ไม่สามารถสร้างรายได้หรือประโยชน์ให้กับลูกหนี้ในอนาคตได้ แต่กลับเป็นภาระและค่าใช้จ่ายที่สูง เช่นหนี้จากการใช้บัตรเครดิตโดยไม่มีการวางแผนล่วงหน้า หนี้จากการซื้อสินค้าที่ไม่จำเป็น หนี้จากการพนัน หนี้ไม่ดีอาจก่อให้เกิดปัญหาหนี้สินวนเวียน หรือหนี้เสียในอนาคตได้ และเพื่อเห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น วันนี้เรามีตัวอย่างมาให้ทุกท่านดูนะครับว่าหนี้ดีและหนี้ไม่ดีนั้นเป็นอย่างไร
วันนี้ขายดีเลยอะตั้งแป๊บเดียวหมดแล้ว
โอ้คนสวยขายสักแผงสิจ๊ะ
อุ้ยวันนี้หมดแล้วค่ะเจ๊ไว้พรุ่งนี้ได้ไหมเดี๋ยวหนูไปส่งให้เลย
โอ้ยตายตายแล้วลูกเจ๊จะกินอะไรล่ะเนี่ย
หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันพอดีว่ามันน้อยไก่มันน้อย
โอ้ยเธอขายดิบขายดีอย่างนี้ต้องขยายกิจการแล้วแหละ
อุ้ยหนูก็มี plan อยู่เหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าจะหาแหล่งเงินทุนมาจากไหน
โอ้ยนี่เจ๊เห็นเขามีโฆษณาอยู่นะในหมู่บ้านเรานี้ก็มีแหล่งเงินทุนนะ
ตรงไหนอะ
ชุมชนในหมู่บ้านเรานี่เองลองไปดูสิ
อุ้ยขอบคุณมากค่ะเจ๊เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูแถมไข่ไก่ให
โอ้ยโอเค้โอเคเอาไว้เจ๊มาใหม่นะ
เดี๋ยวหนูเอาไปให้นะ ค่ะขอบคุณนะคะ
จ้า
สร้างเศรษฐกิจเพื่อชีวิตอยู่กินดี
อุ้ยขายดีเลยวันนี้
ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนส่งเสริมผู้คนให้เลิกลดปลดหนี้เงินกองทุนไปเคลียร์เสียทุก
อ้าวเจ
เอ้ามดมาทำอะไรเหรอ
น ฉันมากู้เงินมาทำเล้าไก่เพิ่มอ่ะพอดีว่าที่บ้านอ่ะเล้าไก่มันยังอยู่คอกนึงมันไม่พอก็เลยว่าเออเนี่ยจะทำเล้าไก่เพิ่มจะได้มีไข่ไก่ไปพอกับลูกค้าแล้วเจนอ่ะมากู้เงินทำอะไร
อืม มากู้เงินใช้จ่ายอ่ะ
เอ้าแล้วใช้จ่ายอะไรอ่ะ
เกมมันเป็นเรื่องส่วนตัว เราขอตัวก่อนนะพอดีเรานัดเพื่อนไว้อะไว้เจอกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ รอบนี้ก็30ตัวแล้วออกไข่กันเยอะๆเลยนะลูกจะได้มีเงินไปใช้หนี้กัน น้องไก่ตัวโตๆเลย
ให้กับพี่น้องเสริมสภาพคล่องเงินทองไม่ช็อตพอใช้ อยู่อย่างพอเพียงเลี้ยงครอบครัวสบายมันเก็บออมไว้และใช้จ่ายอย่างเหมาะสม นี่กระจายเอามากองไอ้เป็นกระจุก
โหของจริงสวยกว่าในรูปอีกนะเนี่ยใบนี้ก็สวยหูใบนี้ก็สวยนะ แว่นก็มีแล้ว มันเหมาะกับเราจริงๆเนี่ยลองใส่ดูก่อนสิว่าสวยหรือเปล่า สวย มีกระเป๋าแล้วมีแว่นแล้ว มีทองแล้ว แล้วก็ต้องซื้อของเพิ่มอีกเนาะ
นี่กระจายเอามากองไอ้เป็นกระจุกยิ่งหมุนยิ่งทุก
ตายละ
มูลสะสม
เลยกำหนดคืนเงินแล้วเนี่ยทำไงดี
ปัญหามั่นคง
ไม่มีตังค์เลย
เสริมสร้างเศรษฐกิจเพื่อชีวิตอยู่กินดีศูนย์จัดการกองทุนชุมชนส่งเสริมผู้คนให้เลิกลดปลดหนี้เงินกองทุนไปเคลียร์เสียทุกที่และทำให้มีหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญา พัฒนาก็จะเป็นหูเป็นตาดูแลแก้ปัญหา
ฮัลโหลสวัสดีค่ะเจ๊เงินด่วนไหมคะ
จ้าใช่จ้า
ค่ะพอดีหนูสนใจจะกู้เงินกับเจ๊อะค่ะ
ได้จ้าเดี๋ยวเจ๊จัดให้
ขอบคุณมากจ้า
เป็นยังไงกันบ้างครับจากตัวอย่างที่เราได้รับชมกันไป น้องมดและน้องเจนนั้นกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินชุมชนที่เดียวกันแต่น้องมดนั้นนำเงินไปต่อยอดธุรกิจส่วนน้องเจนนำเงินไปเพื่อใช้จ่ายฟุ่มเฟือยส่วนตัวก่อให้เกิดปัญหาตามมาอย่างแน่นอนซึ่งจะเป็นบทเรียนในบทถัดไปของเรานะครับสำหรับบทนี้ขอบคุณครับ ติดตามรับชมเรื่องราวของน้องมดและน้องเจนได้ในตอนถัดไปนะครับ
ล้างดินที่พอกหางหมูมานานด้วยศูนย์จัดการกองทุนชุมชน